เอาละฮะผมเธอคนนี้นะครับ แม้ภายนอกจะดูบอบบางนะ แต่ภายในซ่อนความแข็งแกร่งไว้อย่างไม่น่าเชื่อ เกมจะหินจะโหดขนาดไหนก็สู้ไหวแบบไม่คิดหวั่นเลยนะครับ ทุ่มสุดตัวลุยสุดแบบสุดใจเลยนะครับ เพราะว่าเธอเนี่ยมาเพื่อเป็นผู้ไม่แพ้ พร้อมแบกทีมด้วยนะครับ ฝากความหวังไว้ที่เธอเนี่ยได้อย่างแน่นอนนะครับ และเป็นน้องสาวที่น่ารักของเราด้วยนะครับ ขอมอบรางวัลหญิงแกร่งยอดนักแบกให้กับน้องอ้ายสลัญชนาด้วยครับ
รู้สึกเป็นเกียรติมากเลยค่ะ ตื้นตันใจ ขอบคุณนะคะสำหรับรางวัล หญิงแกร่งยอดนักแบกนะคะ รู้สึกเป็นเกียรติมากๆ เพราะว่าเหล่า Ranger ก็เป็นวีรบุรุษชายนะคะ ส่วนเราเป็นผู้หญิงแต่เราก็ยังแบกได้นะคะ ก็ดีใจมากๆเลยนะคะ ก็หวังว่ามีโอกาสจะได้ไปร่วมแข่งขันกันอีกนะคะ ยินดีจะไปแบกทุกคนใหม่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม เราไม่เคยกลัวอยู่แล้วนะคะ
โอ้ความแกร่งของน้องไอ้จนทำให้ได้รางวัลนี้จะเป็นยังไงไปดูกันเลยครับ
มาถึงเกมที่สองนะครับเกมนี้ต้องใช้ทั้งพลังแขนและก็พลังขานะครับเพราะว่าต้องมีทั้งการดึงแล้วก็มีทั้งการเตะนะครับอยากรู้ว่าพลังแขนพลังขาแต่ละคนเป็นยังไง
ไอ้บอกเลยว่าไอ้ก็เป็นคนที่มีกำลังแขนเยอะเหมือนกัน
ฟิตเนสละหนู
ไม่ฟิตเนสแต่ไอ้เป็นคนมีกล้ามแขนเยอะ
จริงเหรอไปเบ่งดิ
แต่มันแบบมันหายไปเยอะแล้ว
ทำไมอะ
ไม่รู้อะไม่ได้ทำอะไรไม่ออก
ตบเพื่อนหรือเปล่าตบคนหรือเปล่าไม่ใช่ใช่ไหม
แต่แขนแข็งอะเออ
เฮ้ย
อาจจะเพราะเป็นดรัมเมเยอร์ตอนมัธยม ยกไม้หนัก
กล้ามนี้อาจจะดูเหมือนใหญ่
นี่
ยังไง
ต้องดู
นี่ดูนี่
ต้องดูอ่ะนี่
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะยังไม่ได้เก่งด้วยวะเฮ้ย
เที่ยวกับไอ้เที่ยวกับไอ้เที่ยวกับไอ้ไอ้มา
เที่ยวกับไอ้
ไอ้เที่ยวกับไอ้เลย
มันใต้หย่อนเหมือนกันนะ
เฮ้ย
เฮ้ย สูสีสูสี
เป้ากันเลย มาที่คู่ที่สองนะครับทีม บี นะครับส่งน้องเฟิร์สมาเล่นก่อนบ้างนะครับไอ้ทำไมครั้งนี้หนูไม่ยอมเล่นก่อนเลยจ๊ะ
เพราะว่าอยากดูก่อนไงอยากดูก่อน
ให้กำลังใจเพื่อนหน่อยไหม
เตรียมใจแพ้ไว้แหละ
เฮ้ยแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงต้องเชื่อมั่นว่าคาดหวังว่าเราจะทำได้ดีสิ
อ๋อโอเค
ไม่ไม่เขาคาดหวังว่าเขาจะทำให้ดีแต่เขาไม่คาดหวังในตัวมึง
เราเล่นเกมเป็นทีมเราต้องไปด้วยกัน
โอเคโอเค
เมื่อกี้เมื่อกี้น้องกันได้สิบแปดแก้ว
ครับ
คิดว่าเกินสิบแปดแก้ว
ยี่สิบแก้ว
ยี่สิบแก้วนะอ่ามาดู ไป
โอ้ยรุนแรงเสียเหลือเกินมาถึงก็ถีบเอาถีบเอาโอ้ยใจเย็นหน่อยก็ดี
ทีบทีบเออทีบทีบทีบเออทีบโอ้โหทีบทีบเออทีบทีบเออทีบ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 เอ้ยเอ้ยโอ้โหโอ้โห
เรื่องพลังเท้าต้องยกให้คนนี้จริงๆเลยครับเพราะตั้งแต่เริ่มเกมมาเนี่ยเฟิร์สใส่ไม่ยั้งเลยแหละนะครับนอกจากจะมีดีเรื่องกล้ามแขนแล้วก็ไม่ยักจะรู้ว่ามีพลังขาที่เฉียบอีกด้วยเลยครับส่วนแขนอ้ายก็ไม่ทำให้ผิดหวังเลยครับแม่ดึงเอาดึงเอาสมกับตำแหน่งดรัมเมเยอร์จริง
เฮ้ยโอ้โหโอ้โห
ๆมาต่อกับครึ่งหลังของเฟิร์สกันบ้างเลยครับจะทำได้ดีแค่ไหนแถวสุดท้ายมาแล้วตื่นเต้นตื่นเต้น
เฮ้ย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 
ลูกถีบมหาปลัยของเฟิร์สทำงานได้อย่างต่อเนื่องจริงๆเลยนะครับแต่จะได้กี่คะแนนกันนะ
เฟิร์สนะครับทำไปได้สิบเก้าแก้วโอ้โห
ดูมีความหวังขึ้นมาไหมอ้าย เราจะทำให้ได้
ยินดีกับน้องอ้ายด้วยนะครับที่ได้รางวัลนี้โอ้โหโชว์ฝีมือได้ยอดเยี่ยมมาก